เดี๋ยวเนาะมีน้องโฟไหนน้องโฟคนไหนสวัสดีค่ะก็เร็วสวัสดีค่ะเร็วน้องพาฝัน น้องพาฝันสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ น้องฟิล์ม
สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปด้วย
สวัสดีค่ะนี่ วันนี้วันเด็กเนาะพาเด็กๆไปเที่ยวกันเนาะ วันเด็กก็ต้องพาเด็กเที่ยว นี่
เนี่ย
น้องวายุ เมื่อวานน้องวายุก็ดวงดีหน่อย
ได้รางวัลใหญ
ได้รางวัลนะได้รางวัลพิเศษของผอ.
่ เธอโยนขวดได้ เธอโยนขวดได
อดุล น้องวายุได้รางวัลพิเศษเนาะดีใจใหญ่เลย
้ ของคุณครูปัด
อันนี้น้องพาฝัน นี่ ยิ้มน้องพาฝันยิ้มอย่างเดียวอะ
แต่โฟดูสิหน้าหงอยเลย
น้องโฟเป็นไรหงอยลูก
เป็นไรเป็นไร
ฮะเป็น
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
ไม่ได้ทำ อาย น้องโฟอาย
อายเหรอน้องโฟอายเหรอลูกเหรอ
เพราะว่าเพิ่งได้ออกทีวีครั้งแรก
อ้าว อ้าเหรออันนี้ คุณตาสิงห์
ตัวเองได้ดังแน่เด้อ
เดี๋ยวประชาสัมพันธ์อาหารก่อนนะครับ วันนี้อาหารมีอะไรบ้างเนาะ นะเดี๋ยวจะเริ่มทยอยออกครับอาหารนะครับ ก็ของเทศบาลตำบลห้วยแก้วเองก็จะมีนะข้าวเปล่ามีข้าว แกงขาไก่นะครับผัดโป๊ยเซียนก๋วยจั๊บไอศครีมแล้วก็ผลไม้แล้วก็มีขนมหวานลอดช่องนะครับแล้วท่านนายกประเทืองก็แถมส้มตำมา อีกหนึ่งชุดใหญ่นะครับท่านประธานโอนะครับผู้ใหญ่หนูหมู่5ข้าวมันไก่นะครับ ท่านสจสลายุทธนะครับสจโจ้เนี่ยไอศครีมแท่งนะ คุณตาลคุณประกอบหมู่5ครับไก่ป๊อปแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะครับแม่ครัววัดห้วยแก้วนะจะมีส้มตำมาตามบริการฟรีตลอดงานนะครับร้านก๋วยเตี๋ยว คุณระเบียบแม่เทียบหมู่1นะครับมีข้าวเหนียวหมูปิ้งมานะครับแล้วก็มีของเทศบาลสำนักปลัดเทศบาลนะครับมีขนมครกน่าจะเกลี้ยงไปแล้วขนมมีเป็นผลไม้นะฝรั่งนะครับ แล้วก็มีสทโสมนะมีผลไม้เป็นมันแก้วพุทรานะครับ แล้วท่านนายกก็แถมขนมเค้กอีก 1,000 บาทนะวันนี้เราเต็มที่นะเต็มที่นะครับ หลังจากจบการแสดงเดี๋ยวอาจจะมีเกมสักหนึ่งเกมนะเพราะว่ายัง 10 รางวัลด้วยกันเนาะสำหรับเล่นฐานก็เล่นไปนะ ได้ยินเสียงผมประกาศของบนเวที นะได้ยินปุ๊บเนี่ย ให้รีบมาเลยนะฮะ สำหรับรางวัลแรก10 รางวัลแรกนะก็จะเป็นตุ๊กตานะครับเป็นตุ๊กตา10 รางวัลเลยนะครับ
วายุเล่นฐานเนาะฐานที่ 5 ระบายสี
มาแล้วผู้ปกครองมารับแทนได้นะคะ
วายุ คนเยอะมาก เก๋ใบนะคะเซ็นยัง ใบที่เซ็นแล้วมาให้แม่ แล้วหนูไปนั่งระบายไงให้เสร็จ เอาพอฟันอยู่เนี่ย นู่นน่ะ อ้าว เอาน้องไปไหนอะ นู่นนะ ไม่ใช่ให้ตาย
ถ้าหมดแล้วเดี๋ยวมารอลุ้นเวทีกลางกันอีกนะคะ
โอ้ ไม่เล่น ไม่ใส่รองเท้า อะไรเป็นอะไร
สทบวรอยู่ไหมคะ
เอาอะไร ไป
สทบวรไม่อยู่เดี๋ยวผมเชิญท่านอื่นใครอยู่แถวนี้บ้างเนี่ย เดี๋ยวผมจับเลย ไม่รอผมไม่รอแล้ว ผมจับ5 รางวัลครับไอ้4 รางวัลเป็นรถ
เอาระบายเร็วๆ
จักรยาน มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เดวิดสันนะ
น้ำอะไรอ่ะ
ขับขี่ได้
ก่อนมานะ
แต่ต้อง
คนที่มาหลังมันก็ได้มัน
เขียนเองนะ
ขี่ได้ในฝัน
1 2 3
น้ำอะไรมันเต็มเลย
เฮ้ย
คนแรก
ครับขอบคุณท่านนายก นี่จักรยานจากท่านประธานโอนะครับท่านมานิตศรีนะ ของกิจสำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับส่วนรางวัลใหญ่อื่นก็จะเป็นของ จักรยานคันต่อไปจากประธานโอนะครับน้องเนปจูนนะครับเด็กหญิงจันทนาพรเที่ยงทัศน์02ครับ02น้องเนปจูนครับน้องเนปจูน น้องเนปจูนมาหรือเปล่า
โดนพี่วันไปไหนอะ
ครูศูนย์เด็ก ลงทะเบียนหรือเปล่าเอามาครับมาอยู่ข้างเวที
พี่วันไปไหนแล้วเนี่ย
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นผ้านวมจากผู้ใหญ่หนูนะครับอันนี้เปิดโอเพนเนาะผ้านวมเนี่ยผู้ชายสำหรับใส่น้ำมนต์เลย
คนต่อแถวเล่นบ้านลมเยอะมาก โอ้
จะปัดไหวไหมเนี่ย อนาคต เอาดูกล้อง มาก็นั่งเลยไปแล้ว
น้องวายุลงแล้วเล่นแค่นั้นเอง ขึ้นไปแป๊บเดียวลงแล้ว เอาขึ้นอีกแล้ว
รางวัลต่อไปนะคะเป็นที่นอนปิกนิกนะคะอันนี้
สนุกเลย
รอลุ้นเลยนะคะ
คู่ต่อไปนะครับจากผู้ใหญ่หนูนะผู้ใหญ่หนูมานะครับ มองไกลๆก็ว่าตู้เย็น
ที่นอนปิกนิกจะเป็นของใครนะคะ
ได้แก่เด็กชายธนกร อะไรเนี่ยต่วนทองธนกรต่วนทองนะครับน้องอันทานะครับ อันดาเนี่ย
น้องอันดา
น้องอันดาครับเด็กชายธนกรต่วนทองครับ
อยู่ไหม
ไม่ผ่าน
น้องโป๊กนี่นักฟุตบอลครับน้องโป๊กผู้ปกครองอยู่ก็เชิญได้เลยครับ
ของแก
จ้าจ้า วายุขึ้นไป
ต่อไปน้อง ไตเติ้ลนะครับน้องนัทนายนะครับชนสิรินัทนายชนสิริน้องไตเติ้ลนะครับ
หนูขึ้นทางโน้น มุดตรงโน้นมุดตรงโน้นมุด
ไปน้องกูเกิลนะครับน้องบริพัตรนะครับวางเชนนะครับน้องบริพัตรวางเชนน้องกูเกิลนะครับ
วายุ
ไปลูกนี้ยิงได้ยิงเปิดตาออกไปโอ้โห
เด็กหญิงรุ่งนภามาราศีนะครับน้องแพรวครับรุ่งนภามา
ไปน้องธีรวิทย์มาโพชัยนะคะน้องพามนะคะน้องพาม ธีรวิทย์มาโพชัยน้องพาม
ลูกยิงให้อ้วนยิงให้อ้วนนะไอ้อ้วนนะไอ้อ้วนยิงดิ ยิงฮะ ไม่
น้องชนาทิพย์น้องติวเตอร์ค่ะชนาทิพย์น้องติวเตอร์นะคะ
กล้ายิงเลยอ้วนอ้วนยิงดิโอ้โหยิงไปเถอะ ยิงแรงเลยตามชอบโอ้โห
น้องแพรวครับน้องแพรวนะครับมารับตุ๊กตานะครับไม่ต้องบอกนะตุ๊กตาน้องแพรวครับ
ยิงเบาว่า โอ้โหตัวยักษ์ใหญ่ ตาชอบแรง
น้องแพรวชื่อจริงชื่ออะไรนะไม่ได้ชื่อเหมือนกัน
น้องชนาทิพย์ติวเตอร์ค่ะ
น้องแพรวรุ่งนภามาราศีครับรุ่งนภามาราศีอยู่หรือเปล่าผู้ปกครอง
น้องน้ำมนต์นักฟุตบอลนะคะ
ผู้รักษาประตู
นี่ก็บอลเนาะ มีแข่งขันบอลฟุตบอล
โอเคมีใครได้ รับ5ท่านครับ
เอาตาออกมาโอ้โหแบงค์ทำหน้าไงไม่รู้เปล่า แกตัดที่บ้าน
น้องวายุ จะมาเล่นบ้านลมนะต้องต่อแถวโอ้โห ต่อแถวยาวแล้ว
ก็เดี๋ยวขึ้นมาเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวผมมอบให้เลยนะครับ
เด็กเยอะมาก
เราจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะว่าน่าจะหลายท่านเนี่ยผมให้หมดเลยเนี่ย
วนเวียนหลายรอบแล้วจะมาเล่น
ไม่ เกรงใจนะที่มารออยู่เดี๋ยวผมจับเลยนะ
ไม่ได้เล่นสักที
ไม่เกรงใจใครแล้วไม่มีใครอยู่
เข้าไปแล้ว
ไปโน่นอีกแล้ว
แถวเนี้ย
โอ้โห 4-0
เอาขยะไปทิ้ง
นะ
แป๊บเดียวนะครับโอ้โห
ไม่ได้คุมเลยเนี่ยเตรียมมาหรือเปล่าไม่รู้นะ
ตั้งใจจะมาเล่นบ้านบอล คนเยอะเยอะเยอะจริงๆ
ประหยัด พอปุ๊บเนี่ย
เดินเอาไว้
ผมเตรียมรางวัลไว้เลยนะถ้าผู้ชายก็เป็นรถเป็นตุ๊กตาผู้หญิงไปนะครับ แล้วก็5ฐานนะครับ5ฐาน เด็กหญิงสิรินภานะครับ ได้รับข้างล่างก็ได้ ได้มารับเพลงครับ น้องเป็นนภารับเพลง เช็คครบฐานเขียนชื่อเรียบร้อย
ปีนใหญ่แล้วปีนใหญ่แล้วปีนใหญ่แล้ว
น้องนะ ถามชื่อด้วยนะ
โอ้ครับเที่ยมาเล่นก่อนครับ อยู่ที่ power นะครับเบอร์ 4
อลิสลาไทยสอนโอเค
บอลนะครับเปิดไปทำไม
นามรสนาได้ไปเลย
ฝั่งซ้าย ให้เบอร์ 7เบอร์7ทำไม ไม่ผ่านครับ power พับเกิร์มา
ไปน้องกมลวันครับกมลวันพุทธงามครับน้องเพครับน้องเพกมล
โอ้ลูกนี้ยิงมาโอ้ไม่ถึงประตูนะครับ power พับเกิร์เจอมาทุ่ม13เปิดได้ผู้รักษาประตู เปิดไปแดนหน้าลูกนี้หลุดไปอีกแล้วนะครับศึกษาลัยเบอร์22ทำไม
น้องคุกปียาไว้จะดูครับคุยป้าย น้องคุยครับ
22 ยิงโอ้โหบล็อกไว้ได้ผู้รักษาประตูไม่ผ่านนะครับโอ้ยังไม่ให้สกอร์ที่ 2ลูกนี้โอ้โห
คุยป้ายหรือคุยป้าย
เอาลูกนี้ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ Power Puff Girl โอ้โหเคลียร์บอลออกมาได้นะครับโอ้โหจังหวะนี้
เด็กหญิงวรัสดาใจครับวรัสดาใจร่มครับ น้องข้าวหอม น้องข้าวหอมครับน้องข้าวหอม
เกือบโดนลูกสองนะครับ Power Puff Girl นะครับ
วริศราใจร่มน้องข้าวหอมครับ
ยังดีศึกษาลัยยัง อยู่บอลอยู่ที่เบอร์ 13 เบอร์13ได้บอลเปิดมา
น้องข้าวหอม ครับน้องข้าวหอม
ลูกนี้ผู้รักษาประตู เปิดไปแดนหน้า
ไปเด็ก
เบอร์
นั
ชาย
50 เอาบอลลงนะครับ
่นดู เขาอยากขึ้นรถถัง
ศึกษาลัย
ครับอุปกรณ์
ยังได้บอลอยู่นะครับ
น้องวายุได้ขึ้นรถถังแล้วมาปีที่แล้วไม่ได้พาไป
คืนมาให้ 22 22 เปิดมา13นะครับ
ปีนี้พามาสมใจเขาเลย
13 13 ล็อก มาให้เบอร์33ผู้รักษาประตูเปิดไปริมเส้นฝั่งขวานะครับเบอร์35 ยังได้บอลอยู่นะครับเบอร์ 17เปิด
ไม่อยากลงเลยน้องวายุพอได้ขึ้นแล้วไม่อยากลงเลย
ไม่ผ่านครับ
แจกให้พี่ตอนเป็นลมเป็น
บอกชอบคันนี้
เขาเวอร์พับเกอร์นะครับมีสุภาพสตรีอยู่
ทีละคนทีละคนเลยนะคะ
เดี๋ยวผมไม่จับใครอยู่ตรงนี้ผมแจกกันดีกว่ามั้ง
เล่น ในทีมด้วยนะครับ เบอร์ 13 ทำไมเบอร์ 13 หลุดอีกแล้วยิงโอ้โหผู้รักษาประตูเซฟได้นะครับ
เอาขอเชิญน้องกมลวันครับน้องกมลวันผมเชิญหน้าเวทีขอแจกดีป้ายรัว
บอลออกไปเป็นลูก corner นะครับ
เดี๋ยวผมตั้ง1 ถึง 3คนที่อยู่ตรงนี้ต่อแถวเลยมาต่อแถวครับตั้งแถว ผมไม่ประกาศแล้ว
เอาแล้วนะคะ ใครอยากได้ของขวัญมาต่อแถวเลยนะคะ แจกรัวๆเลยนะคะ ไม่ต้องมีบัตรไม่ต้องมีอะไรแล้วนะคะมาต่อแถวได้เลยนะคะ
มาชมการแข่งขันกันต่อนะครับมาให้ 14 ของ Power Puff Girl นะครับศึกษาลัยแย่งได้ ลูกนี้เปิด ยังอยู่ที่ Power Puff Girl นะครับเบอร์ 7เบอร์ 7คืนให้เบอร์ 4เบอร์ 4 เปิดไป เบอร์ 13 นะครับได้ทุ่มนะครับ Power Puff Girl
มาทั้งทีเขาจะขอให้ได้เล่นทั้งทุกอย่าง
ยังได้บอลอยู่นะครับเบอร์ 8ยังได้บอลอยู่ Power Puff Girl เบอร์ 7เบอร์ 7ทำไมเบอร์ 13ไม่ผ่านนะครับบอลออกมา
เล่นให้ได้ดูอันไปอ้าวไปโน่นอีกแล้ว
อยู่ที่ศึกษาลัยนะครับ เอามองหาบอลไม่เจอนะครับ ยังอยู่ที่เบอร์ 14นะครับ Power Puff Girl เบอร์ 14เบอร์ 14ทำไม ไม่ผ่านนะครับ บอลยังอยู่ที่เบอร์ 13เบอร์ 13ให้เบอร์ 9เบอร์ 9ให้ 13นะครับ เพาะบอลไปมานะครับศึกษาลัยนะครับมาอยู่ที่ Power Girl เบอร์ 14เบอร์ 14ดึงบอลไว้ครับ14 14ทำไง14 14 10ไม่ยิงนะครับไม่ผ่านศึกสไลด์บังบอลไว้เข้ามือผู้รักษาประตูเอาบอลออกไปแล้วนะครับเป็นลูกคอร์เนอร์นะครับ เปิดมาลูกนี้โอ้โหเข้าไปแล้วนะครับเอาแล้วตีตื้นมาเป็น1-2แล้วนะครับ Power Puff Girl
จะเล่นก็มีอุปสรรคเด็กคนนี้นี่ไม่ค่อยจะหลบ ไม่เล่นตามเกมเขาน่ะ จะวนเวียนเล่นอยู่นี่แหละนะ
เอาทุ่มไปแล้วนะครับลูกนี้
พอเหอะ
สกอร์ 1-3 ไปอีกแล้วนะครับ ศึกสไลได้บอลอยู่นะครับศึกสไล ล็อก ยังได้บอลล็อกริมเส้นมานะครับเบอร์13เบอร์13ล็อกโอ้โหหลบ2หลบ3หลบ4แล้วก็ยิงออกไปนะครับโอ้โห ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ช่วยกันเก็บขยะโอ้โหวันนี้วันเด็กนะครับต้องทำตัวให้มีประโยชน์นะครับเด็ก เดี๋ยวหลังจาก แข่งบอลเสร็จเดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อขนมงานกาชาดพิษโลก <laughs> หรือไม่ก็พาไปกินหมูกระทะนะครับเด็กชอบนะครับ <laughs> ที่อ้างว่าศึกษาไลนะครับศึกษาไลได้บอล อะไรยังได้บอลอยู่13 13ครับแล้ว13อะไรยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบนะครับบอลออกไป มีสกอร์เพิ่มนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูนะครับ ของ Power Puff Girl นะครับ
เอาหล่น
Power Puff Girl เปิดไปลูกนี้บอลยังอยู่เปิดลูกนี้ยิงโอ้โหเรียบร้อยนะครับ4-2นะครับศึกษาไลยิงขึ้นนำไปอีกแล้วนะครับ คู่ต่อไปนะครับโรงเรียนวัดราชสโมสรกับ NRP X แฮมเตียนะครับ
เท้าคน เขา ถือว่าคู่เหรอวะ ทำไมเขาหาย หมอไปดูหมอ
มันฝืดเลยดังว่ามันหอน
ไม่
ก็ดีเหมือนกันน้องวายุจะได้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง กล้ามเนื้อมัดน้อยๆจะได้แข็งแรงเนาะ โอ้นี่ รถไฟจะออกแล้วรถไฟปูนปูน
ไป รถไฟจะไปแล้ว รถไฟจะไป รถไฟบ๊อบ
รถไฟ
ไปรอดด้วย ไม่รอด รอดด้วย ไม่รอด เร็วเร็ว ไม่เร็ว
รถไฟรถไฟรถไฟ รถไฟปูนปูนรถไฟปูนปูน
ปืนกระจักปืนปืนกระจัก
น้องวายุขับรถไฟนะคะไปแล้วใครจะขึ้นรถไฟกับน้องวายุแล้วปูนปูน ปูนปูน <laughs> น้องวายุขับรถไฟแล้วยายก็เลยนั่งรถไฟด้วย
อยู่ไหมเอ
ได้บอลอยู่นะครับราชสโมสร
่ย
น้องกวินกวินหนึ่งกวินสอง
ราชสโมสรโอ้โหเบอร์ 18 เบอร์
ก วิน
18ยังไม่มีจังหวะยิงลูกนี้ครับ
สาม
เอาโอเคไม่อยู่จับใหม่ครับ
สละสิทธิ์ไปนะคะจับใหม่ค่ะ
ก็เดี๋ยวกติกาเนาะถ้าผู้ปกครองไม่อยู่ก็เดี๋ยวจะไม่อนุญาตครับ
ติดผู้รักษาประตูนะครับ
เป็นพี่ป้าน้าอานี่จะไม่ได้เดี๋ยวให้
น้องวายุมาเล่นรอบสองแล้วเขาอยากเล่นแต่เมื่อ
เป็นผู้ปกครองนะครับ
ตีเสมอไม่ได้เอาลูกนี้
กี้เล่นนะแป๊บเดียว
ครับต่อไป 001 ครับเป็นของ 01ครับน้องนาทีครับนาทีนะครับ
คนเยอะเนาะเด็กเยอะเขาก็เลย ให้วิ่งประมาณ 5 นาทีถึงเปล่าไม่รู้ไม่ลง
เด็กชายนาทีบดินทร์บุญกล้าครับ
ใส่จังหวะเล่น
น้องนาทีนะครับผู้ปกครองอยู่หรือเปล่า
น้องวายุก็เลยน้อยใจ ก็เลยขอขึ้นใหม่
ตีเสมอมาได้นะครับ 1-1
ก็เด็กเยอะมากเนาะ
นาทีบดินทร์นะครับ
อยู่ไหนนั่น
นาทีหนึ่งน้องนาทีสอง
ตรงเวทีก็ยังไม่ยอม
น้องนาที
ยังไม่เลิกนะ
สาม
โอ้ยถ้าเรียกน้องวายุนะน้องวายุไปเลยน่ะ
ผมจะให้คนที่อยู่บริเวณนี้นะท่านแสดงว่าท่านไม่สนใจรางวัลนะไปหลบอยู่ข้างในเนี่ยนะ คนของเรานี่ต้องให้แบบ กระตือรือร้นนิดนึงนะ
รับต่อได้บอลนะครับ ตามเองนะครับแจงให้นักกีฬา
เอาใหม่เอาใหม่ไม่สวย
เอานะครับ มาชมการแข่งขันกันต่อนะครับเสมอกันอยู่
ตากล้องไปกินแล้ว
1-1 นะครับ
กูถ่ายไปทำหน้าที่เอง ตรงนู้น
รอ
ได้บอลอยู่
ถ่ายมา
รอช่างภาพสักครู่ค่ะ
ขโมย ลูกนี้ไม่ทันนะครับโอ้โห
หมดสภาพหมดสภาพ
ด้านนอกนะครับพยายามจะ
ต่อไปนะคะ
ขยับ
น้องเตชินนะคะเด็กชายอินทัศน์เอกพาพันธ์ค่ะ
กาย เร็วนะครับต้องค่อยๆเดินนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้น
อ่านผิดหรือเปล่าน้องเตชินนะคะอยู่หรือเปล่า
พลาสติกนะครับด้านนอกสนาม สตาร์ทให้มันลื่นนะครับ
น้องเตชิน
นามสกุลอดีตผู้ว่า
อันตรายนะครับ
เอกพาพันธ์
ตอนนี้เนาะเดินทางกลับกันแล้วเนาะน้องวายุน้องวายุดวงดีจับได้ตุ๊กตา
สวัสดี ได้แก้วแล้วน้องโฟได้อันนี้แล้วหนูก็ได้แฟ้มสองแล้วก็ได้ของเล่น ตั้งชื่อให้ว่า หมีแพนด้า ชื่อเดียวกับ คนนั้นเลยเย้ สวัสดีครับ น้องสาวก็อยู่นะแต่น้องสาวหายไปไหนก็ไม่รู้อาย
น้องเฟอร์น้องฟิล์มได้อะไรกันบ้างน้องฟ้าฝัน
หนูได้แก้วน้ำหมี
อ๋อ
ได้แก้วน้ำหนูน้องสาวออกมาแล้วนี่ไงน้องสาวเปิดปิดได้แล้วมีลูกโป่งหลายสีเลย
อ่า อ๋อได้ลูกโป่งหลายสีเลยโอเค
หนูชื่อว่าน้องสาวเก่าแก่เพราะหนูมีอายุยืนยาว
โอเคโอเค โอเคครับ
ประชากรของเราตอนนี้มีกี่คนรู้ไหม1 2 3
ตอนนี้ กำลังจะข้ามสะพานสูงเนาะ
4 มีที่หล่นด้วย
ข้ามสะพาน
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
รถไฟ เขาทำทางเนาะทำ
ไม่ใช่ตอนนี้ประชากรของเรามี10 คน และเรามีลูกโป่งกับตุ๊กตาและ
สะพานข้ามทางรถไฟเนาะสูงมาก
ไปหนูไปนั่งเลยเดี๋ยวพี่นั่งเดี๋ยวพี่เร็วเอามา
ตอนนี้เรากำลังข้ามสะพานเนาะ
ทางฝั่งโอ้โหต้องยืนอีกแล้วเอามา
เดี๋ยวจะดูซิ
ไม่ผมไม่ต้องยืน
โอ้จะมองเห็นไหมทางรถไฟนะไม่เห็นซะมั้งนะ
ไม่อะสะฝันนั่งสะฝันนั่งโอ้ยเรามาเล่นลูกโป่งกันในรถเปล่า
โอ้โหสูงมากอ่ะ
เล่นเล่นเล่น ตอนนี้เราจะกลายเป็น
นู่นเห็นทางรถไฟนู
ประชากร่
นนี่ทางรถไฟ
ที่ แข็งแกร่งที่สุดที่อยู่ในลูกโป่งและลูกโป่งแดงทุกวันเลย แล้วเมื่อกี้เละจะบอกให้นะถ้ารวมไอ้พวกนี้ได้คือเป็น10นะ
กำลังกลับเนาะเด็กๆก็จะคุยกันลั่นรถเลย
ถ้ารวมพวกนี้ด้วยจะเป็น10 ตอนแรกไม่แค่6 แต่ตอนนี้เป็น10แล้วประชากร เอ้ยไม่ใช่ดิตอนแรกมันมีทั้งหมดอยู่
เวลากลับก็จะรู้สึก เร็วเนาะ
1 2เอ้ยไม่ใช่เหรอ
ตอนมาก็
ตอนแรกมันมีอยู่
เหมือนว่าจะไกล
ทั้งหมด8 คน 8 คน
1
2 3 4 5 6 7 8 9ใช่ 9 แล้วบวกอันนี้กัน
ตอนนี้เดินทางกลับไปแล้วสำหรับวันเด็กวันนี้พาเที่ยวกันพอแล้วเนาะ
มันไม่มี โทรศัพท์ผมเลย ฉันไม่มีโทรศัพท์เลยโทรศัพท์หาย
ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
โทรศัพท์หายก็บอกว่าให้เอาวางไว้
ทำไมตรงนี้มัน
พาเด็กๆไปวันนี้ก็มีความสุขกันทุกคนเลยคุยกันลั่นรถเหมือนกัน
ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นกันไม่ใช่หรอกวางไว้ในรถรู้อาจจะวางไว้ตรงนั้นรถลูกโป่งทับก็ได้
ไม่หาหมดแล้วหาหมดแล้วไม่มี
แล้วแต่ ช่วยกันนะ ฟิล์ม
ข้ามคลอง
ฟิล์ม
คลองธรรมชาติ
ฟิล์มตอนนี้
ส่วนใหญ่ทำนาเนาะ
ประชากรของเราอะเต็มไปด้วยคนรู้ไหมเนี่ยคนเนี่ยอันนี้ก็คนอันนี้ก็คนอันนี้ก็คน
ไปตรงไหนก็มีแต่นาทำนา แต่รถอ้อยก็จะวิ่งมาเป็นระยะระยะ
โอ้ย มันจะอยู่ในแตกค่ะ เย็นมากเลยตรงเนี้ย มันเบียด ตอนนี้พี่ต้องการแต่บอกว่าเป็นลมไงไม่เห็นเป็นลมเลยมันหลอกกันนี่หว่าเอาลูกโป่งใส่เฮ้ยโอ้โห อย่าเอา
เด็กๆเล่นกันเจ้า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  รถอ้อยเนาะเมื่อกี้ก็สวนมาแล้ว
เฮ้ยพี่อาร์พี่ยังฟีดอยู่
5-6 คัน
รู้อะไรสีอะไรแตกรู้ไหม
ช่วงกลางวันนี่จะสวนรถอ้อยตลอดเลย
สีชมพูกับสีขาวรู้แล้วเขาเลยโอ้โห
ถ้าเราขับตามนะ จะแซงยากมากเพราะว่าบางทีมาติดติดกันเลย
เต็มเต็มคันละเบ้ ฉันไม่อยากได้
5 คัน 6 คันเรียงเป็นแถวเนาะเราก็จะแซงยากมากเพราะมันเป็นถนนเลนคู่เนาะ
ผู้ชายตอนนี้เขาเลยตายเลย เดี๋ยวไฟลุกแล้วเนี่ยไฟลุก
สวนกันลำบาก
ไฟลุก ไฟกับเจ้าเต่าน้ำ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 บอกว่าพี่หายไปตายใช่พี่ตุยแล้ว
จะเจอแต่รถอ้อย ช่วงกลางวันนี้รถอ้อยเยอะมาก
เฮ้ยน้องมีของเขาเปิดตัวแล้วเด้อไว้จิ อย่าโอ้ยใช่ใช่อะไปบอกให้หนึ่งโฟ
รถอ้อยเยอะจริงๆก็อันตรายเนาะถ้าขับตาม
บอกไว้ให้พอดอก เรื่อง อะไรชนะเพียง
ถึงส่วนทางก็ต้องระมัดระวัง
พระฝันหนูวางไว้
ตอนนี้จะข้ามแม่น้ำน่านแล้วเนาะแม่น้ำน่าน
เฮ้ย เดี๋ยวลูกโป่งแตกเดี๋ยวลูกโป่งแตกเดี๋ยวเขาไหม
โอ้แต่รถอ้อยเยอะมากโอ้
อย่าสิ
ย นี่สะพานแม่น้ำน่านนะคะสะพานแม่น้ำน่านเนาะ
บอกว่าอย่ามา ก็บอกให้อยู่พี่อยู่พี่นอนอยู่
นี่ค่ะข้ามแล้วแม่น้ำน่านเนาะ
ไม่ได้จะทำไมให้มา อ้าว
ก็จะยาวไปเนาะ
โอ๊ยบอกว่าพี่นั่งไม่ได้แล้ว ขอ
ข้ามสะพานแม่น้ำน่านแป๊บหนึ่งก็จะถึงสะพานข้ามคลองน้ำ
เข้าไป โอ๊ยไม่ได้
หน้าบ้านน้องวายุแหละ
โอ้ ห้ามทำลูกโป่งแตกแล้วทำไมหมายถึงว่าห้ามทำลูกโป่งนี้แตกเป็นลูกโป่ง แล้วเราไม่ต้องสอนแจก
นี่ก็จะข้ามคลองแล้วสะพานข้ามคลองไปบ้านน้องวายุเนาะ
โอ๊ย ยูน้องบอกจะทำลูกโป่งอันนี้ให้แจก
อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำเนาะ
ไม่ฝันบอกว่าห้ามทำลูกโป่งนี้ให้แจก
คลองน้ำนี่เป็นคลองน้ำหน้าบ้านน้องวายุเนาะเนี่ยเส้นเดียวกันเนาะ
จากโง่จาก ฟังภาษาน้อง ไม่ฟังภาษานี้ไม่รู้เรื่องแต่ไม่เฮ้ยเอาสีม่วงมา โอ้
อันนี้ก็เลี้ยว
ยมันเต็มไปด้วยลูกโป่งไหม พี่ขาเข้าไป
ไปถนนเส้นไปบ้านน้องวายุเนาะ
ขอเข้าขอเข้าขอเข้า ขอเข้าขอเข้า
นี่ก็จะเลียบคันคลอง
ขอเข้าเจ้าเต่าน้อย
เลียบคลองน้ำนี่จนถึงหน้าบ้านน้องวายุเลย
ขอเข้า มันไหน โอ้ยระวัง
นี่ก็จะไปเรื่อยๆ
ระวัง
สักพักนึงก็จะถึงบ้านน้องวายุ
ห้ามเล่นกับเต่า